ครับวันนี้ก็อยู่กับอาจารย์นะครับอยู่ที่ไร่น้องจอร์เจียนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์จะพามาทำปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงจากวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นเรานะครับสำหรับวัตถุดิบในวันนี้ที่เราจะใช้ก็จะมีอยู่สามตัวหลักๆนะครับก็จะประกอบด้วยมูลสุกรนะครับมูลวัวแล้วก็มูลไก่นะครับซึ่งสามตัวนี้ก็จะหาได้จากในท้องถิ่นของเราทั่วๆไปนะครับทำไมเราถึงจะใช้ ปุ๋ยคอกทั้งสามตัวนี้เพราะว่าแต่ละตัวจะมีธาตุอาหารที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นปุ๋ยมูลวัวเนี่ยจะมีไนโตรเจนกับโพแทสเซียมสูงนะครับแต่ฟอสฟอรัสต่ำมูลไก่ก็จะมีทั้งไนโตรเจนสูงนะครับฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็ค่อนข้างสูงนะครับ มูลสุกรก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะเมื่อเรานำสามตัวเนี่ยมาผสมกันก็จะทำให้แร่ธาตุอาหารหลักที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืชเราเนี่ย มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้อาจารย์ก็มีอีกตัวหนึ่งที่จะมาเสริมนั่นก็คือหินฟอสเฟตนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมาเพิ่มธาตุฟอสฟอรัส ให้ในปุ๋ยอินทรีย์เรามีปริมาณ ธาตุฟอสฟอรัสสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใช้ก็ได้นะครับหรืออาจจะใช้มูลค้างคาวแทนอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์จะเอาเสริมขึ้นมานะครับก็คือจะเป็นรำอ่อนตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มไนโตรเจนให้กับปุ๋ยอินทรีย์เรานะครับถ้าหากเราไม่มีก็ไม่ใช้ก็ได้นะครับคือใช้สามตัวหลักแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำหมักปลาหรือน้ำหมักจากพวกหอยเชอรี่นะครับหรือไม่ก็เราก็อาจจะใช้หัวเชื้อ อี เอ็ม ที่มีอยู่ในท้องตลาดเราก็ได้นะครับเราจะใช้สัดส่วนนะที่อาจารย์ใช้อาจารย์จะใช้หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพื่อในความง่ายในการทำนะครับเราสามารถที่จะแวรี่ปุ๋ยพวกนี้ได้นะครับตัวที่ง่ายที่สุดก็คือใช้หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าขั้นตอนเราจะทำกันยังไงนะครับเราจะนำปุ๋ยตามสัดส่วนนะครับที่อาจารย์เตรียมไว้แล้วตรงนี้มาใส่ในกระบะก่อนนะครับอ่ะเริ่มจากมูลไก่ก่อนนะครับใส่ลงไปนะ อ่ะเทลงไปเลยครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็เอามูลสุกรนะครับลงไปในขณะเดียวกันอาจารย์ก็จะผสมหว่านพวกนี้ไปด้วยนะครับเพื่อเขาผสมเข้าๆให้มันเข้ากันสัดส่วนเราจะใส่มากน้อยเท่าไหร่เดี๋ยวอาจารย์จะใส่ไว้ให้ในใต้คลิปนะครับว่าการทำปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเนี่ยนะเราจะใช้วัตถุดิบประมาณเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะผสมให้เข้ากันนะครับอ่ะผสมให้เข้ากัน ผสมเลยครับ ที่เราขาดไม่ได้นะครับก็คือน้ำหมักปลา หรือหัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับ เราจะผสมน้ำแล้วก็รสจุลินทรีย์ที่อยู่ในหัวเชื้อ อี เอ็ม หรือว่าในน้ำหมักเราเนี่ยจะเป็นตัวที่จะมาช่วยย่อยสลาย ปุ๋ยคอกพวกนี้นะครับให้มันเข้ากันลดให้ชุ่มนะครับทีนี้เราก็จะลดให้ชุ่ม เอาผสมไปเรื่อยๆนะ อย่าให้เปียกนะครับให้ชุ่มนะครับโอเคนะครับถ้าเรามากำดูนะครับมันจะมีลักษณะเป็นก้อนนะ นะไม่แตกเนี่ยนะฮะหรือแตกลงมานิดหน่อยเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตักปุ๋ยที่เราผสมนี้ใส่ไว้ในกระสอบเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องมัดปากนะแล้วนำไว้ในที่ร่มปล่อยให้เกิดกระบวนการหมักนี่ประมาณอย่างน้อยสิบสี่วันเราค่อยนำไปใช้นะครับในวันที่สองที่สามเนี่ยนะครับเขาจะเกิดกระบวนการหมักเกิดกระบวนการหมักแล้วมันจะเกิดความร้อนนะฮะในกระสอบปุ๋ยเราเนี่ย มันจะเกิดความร้อนหลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ความร้อนก็จะเริ่มลดลงนะครับปุ๋ยที่เราหมักไว้เนี่ยก็จะเริ่มใช้ได้นะครับจะออกเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลดำก็จะเห็นว่าการใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นเราเนี่ยนะฮะอย่างเช่นพวกปุ๋ยคอกเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเนี่ยโดยผ่านกระบวนการหมักเนี่ยก็จะทำง่ายนะครับแต่ถ้าหากเราจะใช้ วัตถุดิบที่มีคุณภาพเราจะต้องไปหาซื้อนะตามท้องตลาดบางที่ก็อาจจะไม่มีนะครับที่ง่ายที่สุดคือใช้มูลสัตว์ต่างๆมาหมักร่วมกับ อี เอ็ม หรือน้ำหมักชีวภาพเราเนี่ยก็จะทำให้เราได้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเพื่อนำไปใช้ในการผสมดินปลูกพืชหรือไปใส่พืชที่เราปลูกนะครับ ง่ายใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นก็ลองไปทำดูนะครับ